โครงการในวันนี้เป็นโครงการรณรงค์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสุนัขกับในแมวนะครับแล้วก็มีการพ่วงการทำหมันสุนัขและแมวเข้าไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็น2วิธีที่ได้ผลที่สุดในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งมีสุนัขและแมวเป็นพาหะ วันนี้มี ค่าใช้จ่ายอย่างเดียวคือค่าเดินทาง <laughs> นะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวเรามีบริษัทสปอนเซอร์ให้นำอาหารสุนัขแมวกลับไปทานเล่นที่บ้านด้วยครับ จริงๆระบาดได้ทั้งปีนะครับฤดูไหนก็เป็นได้หมดแต่อาจจะเป็นวิธีช่วยจดจำของรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับรุ่นเก่าๆเนี่ยว่าฤดูร้อนเลยพ่วงกับว่าร้อนจนอาการผิดปกติเลยหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่เป็นได้ทั้งปีนะครับ เป็นวิธีสังเกตอาการเบื้องต้นนี่ก็คือเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าเป็นอาการทางประสาทใช่ไหมครับเขาจะแสดงอาการทางประสาทชัดเจนอย่างเช่นอันแรกๆเลยนะครับพฤติกรรมเปลี่ยนไปหงุดหงิดนะครับ การกินอาหารการกินน้ำเนี่ยจะลดลงนะครับแล้วเนื่องจากโรคพิษสุนัขบ้าจะไปทำลายเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะที่เกี่ยวกับการกลืนการกินนะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลืนไม่ได้กินไม่ได้บางทีจะปากอ้าลิ้นห้อยหางตกน้ำลายย้อยนะครับเป็นอาการมาเป็นชุดเลยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเกิดอาการของอัมพฤกษ์กับอัมพาตที่ตรงลำคอนี้ก่อนนะครับ โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคไวรัสนะครับถ้าเป็นแล้วรักษาไม่ได้แล้วมันขึ้นสมองนะครับสมองจะถูกทำลาย
อยากให้น้องแมวเราปลอดภัยด้วยนะแล้วก็ตัวเราเองด้วย แล้วก็หมายถึงมันก็ช่วยในการที่สามารถ หลักๆเลยก็คือ ค่าใช้จ่ายของเจ้าของแมวเนี่ยไม่ต้องเสียนะครับแล้วก็มันช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ดีครับผมมีบริการอย่างนี้ก็ดีนะครับ เราจะได้แบบไม่ต้องไปเสียเงิน
ในสุนัขที่พออายุถึงเกณฑ์นะครับอายุ 2-3 เดือนไปแล้วก็เริ่มฉีดได้แล้วหลังจากนั้นก็ฉีดทุกๆปีนอกจากนั้นเราก็มีวัคซีนรวมในสุนัขในแมวด้วยนะครับที่ให้บริการฉีดอยู่จริงๆเนี่ยก็คือการฉีดวัคซีนเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็สุนัขเจ็บน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับแล้วก็ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าช่วยกันป้องกันนะครับ